สวัสดีครับ วันนี้ พบกับช่องเจี๊ยบบิ๊กกรีน วันนี้เจี๊ยบบิ๊กกรีน จะพาเพื่อนๆ มาหาเก็บเห็ดนะครับ ช่วงพฤศจิกา ต้นเดือนนี้นะครับ ช่วงเข้าฤดูหนาวแล้ว ไม่รู้ว่าเราจะเจอเห็ดหรือเปล่านะครับ แต่บรรยากาศก็ อึมครึม เหมือนครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับแล้วลองมาเสี่ยงดูนะครับว่า วันนี้เราจะเจอเห็ดกันหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราตามกันไปดูครับ ครับเจอแล้วครับ นี่นะครับเห็ด ดอกแรกนะครับของปีนี้ นะครับ เราเพิ่งได้มาเจอดอกเห็ดดอกแรกนะครับ อันนี้เป็นเห็ด ตะไคร้นะครับ สวยมากเลยครับกำลังตุ่มๆนะครับไม่น่าเชื่อว่า เดือนพฤศจิกายนนี้ จะมีเห็ดอยู่ด้วยนะครับ นึกว่าจะหมดเห็ดแล้วครับเดี๋ยวเรา แกะกันเลยดีกว่าครับ นี่นะครับดอกตุมๆสวยๆเลยนะครับ ครับสวยมากนะครับดอกแรกของปีนี้นะครับ ใส่ตะกร้านะครับ เดี๋ยวเราไปหาดูกันเรื่อยๆนะครับ เจออีกแล้วนะครับหนึ่งดอก อยู่ใต้หินนะครับ นี่นะครับ เห็ดตะไคร้ หรือเห็ด รัง เนื่องจาก เกิดบริเวณ ต้นรัง ที่มีต้นรังเยอะ ชาวบ้านแถบนี้ก็เลยเรียกเห็ดรังนะครับ ผมก็เลยเรียก ตามมาจาก พ่อแม่ที่พาเรียกครับ เราไปดูกันเรื่อยๆนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็ได้เห็ดเยอะแล้วนะครับ เกือบเต็มตะกร้าเลยนะครับ วันนี้เราก็คงพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้การมาเก็บเห็ดวันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จนะครับ ครับคลิปต่อไปจะมีอะไร เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามกันนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบ เพียงแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราไปกินเห็ดกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ